ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้คนส่วนใหญ่พยายามทำตัวให้น่ารัก เข้ากับคนได้ และเป็นที่รักของทุกคน แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ คนที่พยายามเอาใจทุกคน มักจะเป็นคนที่ไม่มีใครเห็นค่า เพราะเมื่อคุณอยากให้คนรักมากเกินไป คุณจะยอมลดตัว ยอมลดคุณค่า และยอมเสียพลังไปเพื่อสิ่งที่ไม่คุ้มค่า แต่ในอีกด้านหนึ่งของโลก ยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องทำดีจนน่ารำคาญ แต่กลับมีพลังดึงดูดอย่างประหลาด คนอยากเข้าใกล้ อยากเลือกเขา อยากได้การยอมรับจากเขา นั่นเพราะพวกเขาเข้าใจพลังดาร์กในการสร้างคุณค่าให้ตัวเองอย่างแท้จริง และนี่คือ ห้า วิธีสุดดาร์กที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่มีค่า จนใครๆก็อยากเลือกคุณ โดยไม่ต้องพยายามแม้แต่นิดเดียว หนึ่ง. หยุดพยายามให้ทุกคนเข้าใจคุณ หนึ่งในพลังดาร์กที่สุดของคนมีค่า คือการเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจคุณ และไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ เพราะเมื่อคุณพยายามอธิบาย พยายามให้คนเห็นใจ พยายามทำให้ใครเข้าใจ มันเท่ากับว่าคุณมอบพลังให้พวกเขาควบคุมอารมณ์ของคุณทันที คุณจะรู้สึกดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นเข้าใจคุณไหม นั่นคือสิ่งที่คนมีค่าไม่เคยทำ คนมีค่าจะไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคนที่ไม่เห็นค่า เพราะเขารู้ว่าเวลาและพลังของเขาแพงเกินกว่าจะใช้ไปกับคนที่ไม่อยากเข้าใจอยู่แล้ว เขาเลือกที่จะเงียบ แล้วเดินต่อไปทำในสิ่งที่ต้องทำโดยไม่พูดให้เปลืองลมหายใจ นี่คือพลังดาร์กที่แท้จริง พลังแห่งความสงบที่มาพร้อมกับความมั่นใจภายใน เมื่อคุณไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร โลกภายนอกจะเริ่มให้การยืนยันนั้นกับคุณเอง สอง. ใช้ความเย็นชาอย่างมีศิลปะ หลายคนเข้าใจผิดว่า ความเย็นชาคือไม่สนใจใคร แต่แท้จริงแล้วความเย็นชาอย่างมีศิลปะคือ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้พลัง และเมื่อไหร่ควรถอนพลังกลับมา คุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกข้อความ ไม่จำเป็นต้องยิ้มให้ทุกคน หรือแสดงความตื่นเต้นในทุกสถานการณ์ การรักษาระยะห่างเล็กๆ ระหว่างคุณกับคนอื่นทำให้พลังของคุณน่าสนใจขึ้นทันที เพราะมนุษย์มีแนวโน้มอยากได้สิ่งที่เข้าถึงยาก เมื่อคุณเย็นชาพอที่จะไม่แสดงความต้องการ คนจะเริ่มสงสัยในคุณ เริ่มคิดถึงคุณ และเริ่มอยากเอาชนะคุณ การดึงพลังกลับมาสู่ตัวเองเช่นนี้ทำให้คุณเป็นศูนย์กลางของพลัง โดยไม่ต้องพูดคำใดเลย จงจำไว้ ความเงียบและความเย็นชาที่มาพร้อมกับความมั่นใจ ไม่ใช่กำแพง แต่คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในโลกของมนุษย์ สาม. อย่าให้คุณค่ากับใครมากกว่าที่เขาให้กับคุณ นี่คือกฎเหล็กของคนที่มีค่า คืออย่าให้พลังกับใครที่ไม่เคยให้พลังกลับมา คนจำนวนมากหมดพลังไปกับการให้ ให้ความรัก ให้เวลา ให้ความเข้าใจ กับคนที่ไม่เห็นค่าเลยแม้แต่นิดเดียว และพวกเขาไม่รู้ว่า ทุกครั้งที่คุณให้โดยไม่สมดุล คุณกำลังลดคุณค่าของตัวเองลงแบบเงียบๆ คนมีค่ารู้จักการหยุดให้อย่างสง่างาม พวกเขาไม่กลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ไม่กลัวที่จะเงียบหายไปจากคนที่ไม่เห็นค่า เพราะเขารู้ว่าพลังของเขาต้องถูกใช้ในที่ที่คู่ควรเท่านั้น อย่ากลัวที่จะดูใจร้าย เพราะบางครั้งการใจร้ายกับคนที่ไม่เห็นค่าคุณ คือการใจดีกับตัวเองที่สุด สี่. สร้างคุณค่าจากสิ่งที่คนอื่นมองข้าม อีกหนึ่งวิธีดาร์กในการสร้างคุณค่า คือการให้เอาสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นค่ามาเป็นจุดแข็งของคุณ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตามกระแส อยากเหมือนคนอื่นทำตามสูตรสำเร็จ แต่คนที่มีค่าจริง ๆ คือคนที่รู้จักใช้ความแตกต่างของตัวเองให้กลายเป็นอาวุธ บางคนถูกบอกว่า เงียบเกินไป แต่เขาใช้ความเงียบเป็นพลังในการสังเกต บางคนถูกมองว่าเข้าถึงยาก แต่เขาใช้ความเข้าถึงยากนั้นสร้างความลึกลับดึงดูดใจ บางคนถูกดูถูกว่าไม่เหมือนใคร แต่เขาใช้ความไม่เหมือนเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ อย่าพยายามเป็นเหมือนใคร เพราะคุณค่าที่แท้จริงเกิดจากสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเป็น ห้า. ควบคุมการรับรู้ของคนอื่น ในเกมของพลัง คนที่ควบคุมการรับรู้ คือคนที่ชนะ ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่คุณพูด ทุกครั้งที่คุณแสดงออก ทุกครั้งที่คุณปรากฏตัว ต้องมีความตั้งใจในสิ่งที่คุณต้องการให้คนอื่นรู้สึกกับคุณ อย่าปล่อยให้โลกกำหนดว่าคุณคือใคร จงออกแบบภาพลักษณ์ของคุณด้วยมือของตัวเอง เช่น ถ้าคุณอยากให้คนรู้สึกว่า คุณเป็นคนมีพลัง จงพูดให้น้อย เคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง ถ้าคุณอยากให้คนรู้สึกว่า คุณมีอำนาจ จงรักษาท่าทีไว้ในทุกสถานการณ์ อย่าแสดงอารมณ์ง่ายๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้ใครเข้าถึงคุณทั้งหมด ปล่อยให้พวกเขาสงสัยในคุณบ้าง เพราะสิ่งที่คนไม่รู้ คือสิ่งที่ทำให้คุณมีค่าเสมอ สรุป คุณค่าของคุณไม่ได้มาจากการที่ทุกคนรักคุณ แต่มาจากการที่คุณไม่ต้องการให้ใครมารักเพื่อยืนยันคุณค่า พลังดาร์กไม่ใช่พลังแห่งความชั่ว แต่เป็นพลังแห่งการควบคุม พลังแห่งความนิ่ง และพลังแห่งการเลือก คุณเลือกที่จะไม่เสียพลังให้สิ่งที่ไม่คู่ควร คุณเลือกที่จะสงบแทนการอธิบาย และคุณเลือกที่จะรักตัวเองมากพอที่จะไม่วิ่งตามใคร เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเริ่มเปลี่ยนทีละน้อย พลังของคุณจะนิ่งขึ้น คนรอบข้างจะเริ่มสังเกตคุณมากขึ้น และสุดท้าย โลกจะเริ่มเลือกคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะในที่สุดแล้ว คนที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คนที่ทุกคนเข้าใจ แต่คือคนที่ไม่ต้องการให้ใครเข้าใจ และยังมีพลังจนใครๆก็อดไม่ได้ที่จะเลือกเขา